มา
ที่เหมือนแสงไกล
เออรอดนตรีก่อนครับรอดนตรีก่อนครับรอดนตรีก่อนครับ
โอ้ดังไปมันไม่ทุ้มเลย
เอาขึ้นเลยใช่ไหม
หาทุ้มจากไหนเยอะเนี่ย
3 2
ทุ้มให้
ในความกังวลสับสนวุ่นวายในชีวิต ในความมืดมิด เดินบนทางอย่างสิ้นหวังกลับพบบางสิ่ง ที่เหมือนแสงไกล ตั้งแต่เมื่อเจอกับเธอชีวิตก็เปลี่ยนผัน มีแต่ความดีที่เธอมอบให้ชีวิตฉันได้พบบางอย่าง ที่มีแค่สองเราที่เข้าใจ มา จะคิดหาคำพูดใดๆเพียงพอ ก็ ไม่พบเจอคำใดเท่าคำนี้ที่จะพูดแทนความรู้สึกดีๆที่จะใช้แทนความรู้สึกดีๆนี้
มีแล้วอะ
รักคือทุกความ
เหมือนทีวีใช่ไหม
ที่มีเธอผู้เดียวจากนี้ไปจะมีแต่คำรักสุดหัวใจไม่อาจนิยามความจริงใดๆได้เพียงคำว่ารัก
กล่องไหนว่ากล่องสบายเจ้าหมวดอ่ะอันไหน
ลงล่าง
วางมะพร้าวอ่ะอ๋อ นี่เห็นเหรอ
มันเจ้าหันนะ
แถวนี้แหละแถวนี้แหละเข้าไปทิ้งแล้ว
จะคิดหา
เข้าไปทิ้งแล้วแหละ
ก็ไม่พบเจอคำใดเท่าคำนี้ที่จะพูดแทนความรู้สึกที่มีที่จะใช้แทนความรู้สึกที่มี เพียงคำนี้คำคำนี้คำคำนี้ คือทุกความ
คำนี้คำไหนวะแล้วก็คือทุกอย่างเนี่ยเออว่ะ
อยู่ตัวแบบ
โอ้ เราอยู่ตรงประตูเว้ย
ซ้ำกันไงมันซ้ำ
อ๋อเป็นคอรัส
โอเคประตูนี้มันเปิดคนเดียวได้
มาลากไปกะ
รัก
เปิดคนเดียวได้
3 2 1 รักคือทุกความรู้สึก ที่มีเธอคนเดียวจาก นี้ไปจะมีแต่คำรักสุดหัวใจ ไม่อยากว่าสิ่ง
ใช่ว่า
ใดๆได้เพียงคำว่ารักคือแค่ฉันและเธอที่เป็นเพียงตัวละครแค่สองคนในบทเรียนรักจากนี้ไปทุกวันฉันขอให้เธอเข้าใจ ว่าที่รักฉันรักเธอ
เดี๋ยวเอง
ทีวีแล้ว
ตามชูแล้ว
เพลงรักเพลงรัก
รักแล้วก็มารักอีกเหรอ
รักแล้วก็รักอะไรอินเฟมัส
พระเจ้า
รักรักรักเดอะมูด
ลอลิง
เนี่ย
เมื่อกี้ที่คนรัก
ไปเลย